วันนี้เจี๊ยบอยากจะแนะนำเมนูกบผัดเผ็ด เป็นเมนูสุขภาพอย่างหนึ่ง พริกไทยช่วยป้องกันมะเร็ง ใบโหระพาช่วยป้องกันการเจริญเติบโตของหัวสิวและต้านการเกิดหัวสิว ข้อนี้น่าจะถูกใจวัยรุ่นค่ะ ขั้นตอนการทำ นำกบมาหั่นเป็นชิ้น คลุกเคล้าแป้งกรอบให้เข้ากัน จากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมัน พอน้ำมันเดือดใส่เนื้อกบลงไป ทอดพอเหลืองตักขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ตั้งกระทะใส่หัวกะทิลงไป เคี่ยวให้กะทิแตกมัน ใส่พริกแกงเผ็ดลงไป ผัดให้พริกแกงเข้ากับกะทิ เข้ากันดีแล้วปรุงด้วยน้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว ตามด้วยน้ำเปล่านิดนึง ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นก็นำกบที่ทอดใส่ลงไป ตามด้วยมะเขือเปราะ มะเขือพวง จากนั้นใส่ใบมะกรูด พริกไทยอ่อน กระชาย พริกชี้ฟ้าแดง ทำการผัดทุกอย่างให้เข้ากัน เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ใส่ใบกระเพรา เพื่อเพิ่มความหอม ผัดต่อไปสักครู่ เสร็จแล้วปิดแก๊ส เสร็จแล้วค่ะ เมนูกบผัดเผ็ด จะกินเป็นกับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ดี คลิปหน้าจะมีเมนูแซ่บอะไร อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดถูกใจกันด้วยนะ